ฝึกเขียนตัวเลขและเติมตัวเลขที่หายไปอ่ะเบบีลองมาดูสิลูก เบบีลอง ฝึกเขียนตัวเลขก่อน จับดินสอยังไง นับไปเลย จะได้ไม่หล่น ฝึกเขียนตัวเลขก่อน หนึ่งถึงสิบ อ่า สาม สี่ อ่ะ บอกมามีด้วยว่าเบบี
ห้า
เขียนเลขอะไรอยู
หก่
หก
เจ็
บอก อ่าบอกมามีด้วย
ด แป ด เก้า
สิบมีหนึ่ง่กับศ
สี ศู นูย์
นย์แล้วคราวนี้เบบีมาลองดูสิลูกว่า นี่อันนี้ลูก อันนั้นพอแล้วอันนี้
มี ไม่เอามีจะเอานี้ด้วย
อันนี้
หนึ่ง
อ่ะ
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สี่
คราวนี้เบบีลองดูสิลูก ลองดูสิ ว่าตัวเลขอะไรหายไป
หนึ่ง
อ่ะ
สองสาม
ตัวเลขอะไรหายไปลูก
สี่
อ่ะเมื่อกี้
ห้า หกเจ็ด แปด
อ่ะ ลองดูข้างล่างสิ ตัวเลขอะไรหายไป
หนึ่ง สองสาม สี่ ห้า หกเจ็ด ห้า หกเจ็ด หกเจ็ด แปด
อ่า คราวนี้ดูแผ่นต่อไป เหมือนกันไหมนะ เหมือนกันไหมนะ อันนี้เป็นอะไรละ โตเมโต อันนี้มะเขือเทศกับแตงโม ลองดูสิลูก ตัวเลขอะไรหายไป
หนึ่ง
อ่า
สอง
สาม
สามสี่ ห้า หกเจ็ด
เขียนเจ็ดเลย
แปด
แปดเก้าสิบอ่าเช็คดูด้วยว่าครบไหม
ยังไม่ได้เขียนข้างล่าง
น่าเขียนได้เขียนเลยฝึกเขียนบ่อยๆ